พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องครับผู้ใดหาควายแม่สาวนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับ
เบียกกะไร
มื้อนี้มีให้เลือกได้ชมนะครับมีทั้งตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับแม่ลูกงามๆพี่น้องเฮาเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
แพร่จ้ะ
ที่อยู่ครับ
บ้านโคกหมากไม้ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
จากรายการเฮามื้อนี้
สี่รายการค่ะ
สี่รายการเนาะ
ค่ะ
นะครับ อ่าเบอร์โทรไปต่อครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์ หก ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์ สี่ ห้า
ศูนย์แปดสามเจ็ดค่ะ
ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เป็น
ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มาตัวแรกแหกมันเลยควายฮ้อน
ค่ะ
ตัวนี้เป็นลูกไผครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวไอ้ลูกสาวเจ้าไม้ค่ะ
ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ
ค่ะสิบเอ็ดเดือน
โอ้ จักเดือนกว่า
สิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสวนเข้าไม้ที่เนาะ
จ้ะ
ยังว่าทันเป็นเชือกเป็นปอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ท่านได้เป็นค่ะ
นี่เบิ่งเอาเลยบุ้ยแข้งขาหลายสูงเท่าไดนะครับสิบเอ็ดเดือน
สูงร้อยสามสิบเอ็ดค่ะ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจากเส้นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เบิ่งลูกสาวเจ้าใหม่พี่น้องเฮาแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับตัวนี้
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่น
ก็เป็นขาของย่องดีอยู่
หน้าตาทางเขาหัวโหนกคักเนาะ
ค่ะ
เบิ่งใบหูบักย่างใหญ่พี่น้องเฮาเขานี่พ่อเครื่องหูนี่แหละเนาะ
ค่ะ
อุ้ยเบิ่งพุ่นหัวโหนกบักคักเลยพี่น้องเฮา แข้งขานะครับ ยาวต้นตัวลำชิงถือว่าได้เด้อพี่น้องเด้อหน้าตาสวยเลยอัตลักษณ์นะครับชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่สามอ่องนะครับใส่ถุงน่องขาว กำไรหน้าหลังครบเลยพี่น้องเฮามาหันขางมาบัดนี้ บอนเป็นเชือกเด้อพี่น้องเด้อ อ่ายืนแล้วครับพ่อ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 นี่ขอเบิ่งถ่ายป๊อดขาหลายพวกพี่น้องเฮา เป็นแต่ใหญ่คักนะครับตัวนี้ขายังยาวเลยโยกดี
ขาของย่องดีดี ขาทางนี้นะ
พุ่น
ไม่
เบิ่งเลยพี่น้องเฮานะครับถ่ายดีแล้วตัวนี้ ลูกสาวเจ้าไม้นะครับแข้งขาดีต้นตัวลำชิงดี โอ้งามบานนี่ เบิ่งเอาเลย กับแดดบดอีกตั้งหาก <laughs> <laughs> เอาสูงดีขาเงาวดีนะครับตัวนี้ลูกสาวเจ้าไม้ข้อตั้งดี อายุสิบเอ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบสามสองเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับบวกลบเส้นหนึ่ง
ค่ะ
นี่เลยพี่น้องเฮาเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
เท่าไหร่แบงค์พี่แบงค์น้อง
เปิดไว้สามหมื่นสองค่ะ
สามหมื่นสองพันบาทนะครับ
ต่อรองได้ค่ะ
ราคาเปิดราคาห้องเนาะ
ค่ะ
ส่งไก่ส่งไก่ปันได
ก็ส่งได้อีสานนี่แหละค่ะ
อีสานบ้านเฮา
ทางไกลก็ค่อยคุยกันค่ะ
แต่ว่าเฮาส่งได้ทั่วทั่วทั่วไทยเนาะ
ค่ะ
ส่งได้ทั่วไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เบิ่งเอาเลยไก่ไก่ก็ยังคุยเอาพี่น้องครับ บวนให้มักตัวควายซะก่อนเนาะ
ค่ะ
ขอขาดีดีพี่น้องเฮาเบิ่งขอขาเพิ่นเด้อขอขายาวนะครับตัวนี้ พูดน่ะโอ้เหลือกัดเพิ่น
ยังวะฝนตกเหลือกหลาย
แต่ว่าหูดีเนาะ
ค่ะ
ขนาดสวนเข้าไม้พี่น้องเฮานะครับ ยังว่าท่านเป็นเชือกเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่ามันเป็นเชือกนะครับ ก็คือที่ถามที่บอกว่า ควายน้อยยังว่าท่านเป็นเชือกนี่เพราะว่า เวลาผู้ซื้อไปนี่ให้เพิ่นได้ดูแลจักหน่อยเนาะ
ให้ให้ระวังค่ะ เวลาผูกค่ะ
ให้ระวังเวลาผูกนะครับ นี่พี่น้องเฮานะครับ สามหมื่น
สองพันบาทค่ะ
สองพันบาทราคาห้อง
ค่ะ
ต่อรองได้
ค่ะ
ส่งฟรีให้คือเก่าไก่ไก่ยังโทรมาคุย
ค่ะ
เบิ่งเงาหางจักหน่อยพี่น้องเฮา ตำหนิไม่มีหรอกเนาะ
บอค่ะ
เอาเราประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ พูด ยางเลยบ่เนี่ยยางเอาเขาคอกเลยบ่เนี่ย ยางยางเอาเขาล้อมเลยพี่
มาพี่
ยางพี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำเออ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งพุ่น
มาเลย
เบิ่งไก่แล้วเบิ่งไก่เด้อพี่น้องเด้อ
มายัง
อันนี้เพิ่นยังมันเป็นเชือกเด้อพี่น้องเด้อ
ยังแท่งดังอยู่ค่ะ
นั่น อ้าวได้การ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการรายละเอียดมาเลยครับ
ค่ะ ตัวนี้ลูกโกเมืองเพชรค่ะ
ลูกตัวเมียปะ
ตัวเมียค่ะ
โอ้ตัวเมียด้วยพี่น้องเด้อลูกสาวโก้เมืองเพชรนะครับ
ค่ะ
นานๆเจอที
จ้ะ
นะครับ
เจ้าของค่าตัวสิบแปดล้าน
เจ้าของพอพันคาตัวสิบแปดล้านพี่น้องเฮาตัวนี้เพิ่นอายุจักเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนคือกันค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสูง
ที่เขาควบนี่แหละค่ะ สูงร้อยสามสิบสองค่ะ
สูงร้อยสามสิบสองบวกลบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่แม่เพิ่นใหญ่ไปได้ตัวนี้เนาะ
แม่ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบได้
มี ต้นได้หนาครับดีเนาะ
ค่ะ
ป้าดตัวเบิ้งเขาบ่นี่พี่น้องเฮาเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเบิ้งเขาเด้อพี่น้องเด้อ เขานี่ย่างเปิดเลยนะครับพูดน่ะกลมลิบนะครับพ่อเครื่องหูนี่แหละพี่น้องเฮา พูดเบิ้งในเปียงเอิกใหญ่นะครับไล่กว้างดี ลูกสาวโก้เมืองเพชร
ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบสองเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่เพิ่นอ้างไง
เอาราคาก่อนเลย เอาราคาก่อน
เปิดไว้สี่หมื่นห้าค่ะ
ห่วย แบบไหน <laughs>
หมูตุน
มัว
ไอ้เมืองข้อเพิ่น
มีหันมาหันมา
ข้อข้อคืองัวบามันนี่แหละ แต่มันนั่นก็เลือดร้อย
หมุนมาดาหมุนมาหมุนมา
ท่านได้เป็นเชือกคือกันเลยตัวนี้
เบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งข้อกันให้พี่น้องเบิ่งข้อกัน
นี่มั่ง
โอ้ยพี่น้องเฮานะครับบัดท้ายแท้แดดบ่ออกเบิ่งเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสีน้ำเพิ่นนะครับตันจื้อลือเลยพี่น้องเฮาพูดน่ะหนังข้อเพิ่นเป็นได
ค่ะ สันปลาคอข้อปลาเข็ง
ป๊าดนี่เพิ่นยังคักเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเฮานะครับ
หนังปลาบู
เบิ่งเนี่ย สันหลังตรงเปี้ยนะครับ
ค่ะ
สันประคอข้อประเฉียงเพิ่นว่าเนี่ยข้อประเฉียงแท้แน่นอนพี่น้องเฮาพูด เบิ่งแข้งเบิ่งขาคอขาตั้งดีเนาะ
ค่ะ
เรียบดีพี่น้องครับ สวยๆเลยหันท้ายมาบัดนี้
ใช่ พี่ลูกใช่กระตันจื้อลือ
ตัวนี้ก็สนเข้าไม้กันนี่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะยืน
ให้ลูกเดี๋ยว
โอ้หางแม่
หางนั่นนะ
ป๊าดพี่น้องครับ
หางไม่ได้ หางอันนี้ยังก็หางแง่
หางแง่นะครับแล้วเลิกลามพร้อม
ท่านได้เปลี่ยน
ฝ้อยหางนี่ปันหางมาพี่น้องเฮาโอ้ยถ่ายมุ่นมึงขึงเลยนะครับแล้วชิ่งดีพร้อมตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เง่าเด้อพี่น้องเด้อ ลำต้นลำโตดีนะครับหนาตึ๊บเลย
ถ่ายก็ดี
โอ้ขนาดสนเข้าไม่ได้พี่น้องเฮาเนี่ย
ท่านได้เป็นเสียกว่าสิ ปั้นอยู่นี่
ว่าสิปั้นไปเดินสนามเนาะ
<laughs>
<laughs> คักขนาดพี่น้องเฮานะครับโอ้ยมีไปปีนี้มีตัวเดินสนามไป
บ่ค่ะ
เอาตัวนี้เนาะ
มีแต่ตัวลูกดิเก่านั่นแหละค่ะ
ดูอย่าง <laughs>
มีแต่ตัวผู้ตัวเมียหันไหนมี
อ่าตัวเมียขันขันห้าตัวนี้พี่น้องบ่แบ่งไปก็สิเอาตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
โอ
ไป้สองตัวหน่อยพอดี
ย เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งได้เพียง
ค่ะ แม่เขาอ้างไง
โอ้เบิ่งขาเพิ่นครับ เท่าไรก็ราคาอีกรอบกันนะ
สี่หมื่นห้า
เบิ่งเนี่ย <laughs> ราคาอยากเลี้ยงให้อยากขายเนี่ย <laughs> ป้าดตัวแต่กี้เฮามีแต่ซื้อแปดเก้าหมื่นเนาะ
ค่ะ
ตัวสำนีเนาะ
ไม่ก็ขายสองแสนสี่ก็ซ้ำนี่ได้
เนาะ
เว้าไม่คือไม่
อ๋อแต่กี้เนาะ
ค่ะ
อ่าซุมื้อนี้ก็ตามยุคตามสมัยเนาะ
ค่ะ
ปาดมาหันขางเบิ่งอีกรอบ สี่หมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบพร้อมนะครับชิ่งดีหมุนเลยขอเบิ่งขางก็ซื้อ แต่ว่าหน้าตาทางเขาดีโพดพี่น้องเฮาเนี่ย
นี่ลูก
เน้นให้เบิ่งตัวจริงเนาะ
ค่ะ
ถ้าเถื่อเพิ่นมากหลายตัวก็นี่อ๋อพ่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 อ เป็นไดพี่น้องเฮาเบิ่งลำคอนะครับเบิ่งลำชิง ต้นตัวลำชิงนะครับท้ายหาง ตึ๊บเลยนะครับ สวยๆเสียแต่แดดบ่ออกพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ตัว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  คนก็สิลมบ่คน โอ้ยได้การพี่น้องเฮาเนี่ยตำดีบ่มีเนาะ
ว่าค่ะ
ส่งฟรีเหมือนเดิม
ค่ะ
เอาไก่ไก่ยังโทรมาคุยเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา โอ้งามงามงามยางเลยยางวนไปหาหมู่กันน่ะ เบิ่งในเปียงพุ่นน่ะแม่
จ้ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ สง่าพี่น้องเฮาสง่าสง่าตัวนี้ โอ้คักคักคัก เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ้งชุดที่สามของรายการนะครับนุ่มรอเนาะ
ค่ะ
ไอ้นี่หัวใหญ่ค่ะก็หมอหนึ่งพี่น้อง <laughs> ปาดลูกไผ่ไอ้นี่
ลูกทองสุกค่ะ
โอ้ยเหลียวเบิ้งแต่น้ำนองแล้วบาดนี้น้องไปพุ่น
ค่ะ
ลูกชายเนาะ
ลูกชายทองสุกค่ะ
ลูกชายเจ้าทองสุขนะครับอายุ
สิบแปดเดือนค่ะ
สิบแปดเดือนสูงอะไรครับ
สูงร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
สูงร้อยสี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อสิบแปดเดือนนะครับเบิ่งเนี่ย
สี่สี่สี่ห้า
สูงร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้านะครับเนี่ยสี่สิบสี่บ่ขาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่บ่ขาดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหัวนี่ใหญ่มากนะครับหัวใหญ่ทางเขาเปิดกว้างนะครับตาโปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปากใหญ่ดีใหญ่หมดสมองพี่น้องเฮาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บกูน่ะ
ขากันใหญ่ เล็บกันใหญ่
ปาดตัวเบิ่ง
ไถหน้ากับเก่ง
ไถหน้าเป็นอีกทีนี่
เป็นไอ้ <laughs> มันเชื่องกันหูแหม
<laughs> นี่ตัวไอ้นี่ตัวสีสางตำนานอีกเนาะ
ค่ะ คือแคมไรๆ
อ่าพี่น้องเฮาแชมป์อะไรเกิดอยู่ไกลๆบ้านเฮานี่เนาะ
เอาไถใส่หลังนี่ยางเชียงทีรีนี่
ตัวนี้เป็นแล้ววันเท่านี้
ค่ะ
อู้พี่น้องเฮาให้ว่าได้ อ่าได้อนาคตพอพันธุ์เนาะ
ค่ะ
อ่าได้ใส่งานได้พร้อม
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงสร้างนะครับเนื้อหนังตามมาที่หลังเอาแดดออกแล้วพี่น้องเฮาบานนี่
ออกแล้ว
ได้การแล้วบานนี้เบิ่งเอาพี่น้องครับบานนี้เอา
ฝนตกเหลือก็หลายหลาย
อู้เบิ่งคิงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลำต้นลำตัวเพิ่นนะครับ
ค่ะ เหลือแต่ความสมบูรณ์
พูน
กินยาดีดีให้
ปีเครื่องเนาะ
ค่ะ
ปีเครื่องสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่บ่ขาดลูกชายเจ้าทองสุขนะครับ
ค่ะ
เบิ่งเอาเลยพุ่นเท่าไหร่ตัวนี้แบงค์พี่แบงค์น้อง
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทเอาพ่อ
ค่ะ
เบิ่งพี่น้องเอาเบิ่งชิงนะครับติดผอมจังน้อยแต่ว่ากระดูกโครงสร้างดีโพด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นเก้าพันนะครับเป็นราคาเปิดราคาห้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อรองได้พร้อม
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้ฟรีถ้ารับอยู่หน้าคอกเลย
ค่ะ
เน้นแต่ว่าให้มาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ ไถไห้ไถหน้าได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เรียก
แสดงว่าเป็นควายผู้เฒ่าโบราณเลี้ยงตัวนี้
ค่ะ หูเชื่อง
หูเชื่องพี่น้องเฮาเบิ่ง
ค่ะ
โอ้แดดออกแล้วบักหลาไอ้บัดนี้เห็นชัดแล้วบัดนี้พูนน่ะ ปาดใหญ่คักนะครับโครงสร้างดีหัวบักอย่างใหญ่เลย
ค่ะ
เอาตำนี้บ่มีเนาะ
ค่ะ
เอาย่างวนเข้าข้อเข้าล้อมเลยบัดนี้ เบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา อู้พี่น้องเฮาเป็นได
จืด มา ไถหน้านี่ย่างดีขนาด
อืมใครดีสำตัวละนั่น
ค่ะไข่เสมอดีค่ะ
ใครดีใครเสมอดีเลยพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับบาดนี้เบิ่งชุดสุดท้ายของรายการนะครับแม่ลูกนะชุดนี้เนาะ
จ้าแม่ลูกลูกตัวเมียจ้า
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับลูกผู้ใดตัวลูกเพิ่น
จ้า ลูกไงเมืองขอนได้
โอ้
เกิดจากการผสมจริง
ปาดโทษตัวนี้เป็นลูกผู้ใดแม่เพิ่นนี่
เป็นลูกเบิ่มพันล้านค่ะ
อืมเบิ่งง่ายเนาะ
ค่ะ
ควายที่มีเล่ามีกอมีเสือมีสายพี่น้องเฮานะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านนะครับ
ค่ะ เบิ่มพันล้านค่ะ
หัวใหญ่ปากใหญ่ทางเขาเปิดดีเนาะ
แม่นหน้าตาเพิ่นสินี่ดอกเมื่อง่ายๆดอก
โอ้ได้การเด้อพี่น้องเด้อพูน สูงเท่าไดแม่เพิ่น
สูงร้อยสี่สิบสามไอ้
ร้ ร้อยสี่สิบสามลูกตัวแรกป่ะนี่
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ้งเบิ้งหน้าตาทางเขาเพิ่นนะครับ ปุ่นเบิ้งชิงเพิ่นนะครับ อ้างเลึกเนาะ
ป้าเรียกแม่หลายค่ะแทะจับขาควายว่ามันสามสี่ตัว
ลูกนี่ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมียค่ะสามเดือน
ลูกตัวเมียนะครับเบิ้งลูกของใหญ่เมืองขอนนะครับ เอ่อใหญ่เมืองขอนพี่น้องสีหูจักอยู่ดอกพี่น้องครับเพิ่นโค้มตัวมาเนาะ
ค่ะ
โค้มตัวมาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ลูกสาวใหญ่เมืองขอนจักเดือนก่อนสองสามเดือน
สามเดือนไอ้ ค่ะ
เบิ้งคิงอ่ะพี่น้องเฮา สีงาม ถ่ายดีนะครับ สไตล์โอ้เพิ่นเพิ่นลงล็อกเลยตัวเนาะ
ค่ะ
ใหญ่เมืองขอนนี่เป็นลูกของป๋าเงินนี่เนาะ
ค่ะ
เป็นลูกของเงินอุทัย นะครับแล้วตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับลงตัวเลยพี่น้องเฮา
เบิ่ม ค่ะ
สันหลังลูกตรงเปี้ยนะครับแล้วท้ายได้เทิงสายพอสายแม่นะครับท้ายดีแล้วตัวนี้ แข้งขาใหญ่นะครับเล็บเล็บดีสวยเลย แม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรก
ค่ะ
ใหญ่เมืองขอน
ค่ะ
แม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านสูงร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เปิดบาทครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
พันธุกรรมสองสามสันเนาะ
ค่ะ
หกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
กินหยาดีดีไอ้นี่กำลังมาพอหยา
นะครับ
อยู่
มักมักพอได้ไปใส่เอาเลย
ค่ะ
เป็นสัตว์ไปให้เราเห็นไป
เป็นแล้วไอ้หังว่าบ่ชัดเจนค่ะรอบหน้า
อืมก็พอดีกับเฮาฉีดยาทายพยาบำรุงให้เนาะ
เป็น มื้อนี้วันที่เก้าบ่เป็นสัตว์บางวันที่ห้านี่ละไอ้
อืม อืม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 
ได้ว่ารอมึงรอบหน้าก่อนบ่ชัดเจน
นี่นะครับงามงามตัวนี้งามเลย เบิ้งเลยพุ่นปากง่ายดังง่ายเป็นตะเลียงง่ายนะครับเอาหันขางหันไทยเบิ้งครับบัดนี้
แม่นค่ะ ข้างหน้าก็ตายเบิ่มบ่ค่ะ ว้าเหลียกแม่หลายค่ะ
โอ้แต่ว่าเงาตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เงานะครับกระดูกใหญ่
ค่ะ
พอ เบิ้งขอเบิ้งไทยเพิ่น
ถ่ายแล้ว
พุ่น ถ่ายลูกเงาหางบักใหญ่พี่น้อง <laughs> เบิ้งถ่ายลูกซะก่อนเบิ้งแน่ปื๊ดเงาหางลูกไหมใหญ่คักนะครับ เนี่ยแม่เพิ่นนะครับ เอาประมาณนี้ สูงร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับลูกตัวแรกเดินตาม ลูกใหญ่เมืองขอนพี่น้องเฮางามๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยนะครับ กดเบิ้ง
ทายพยาธิให้แล้วแล้วแต่อันนี้ได้ความสมบูรณ์กินยาดีกะบ่โดนเหลี่ยม
อ่า ติดทองมันนี่บอกง่ายเลยเนาะ
ค่ะ
สำได้ฟรีตัวหนึ่งเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ อู้ขักอยู่เด้อพี่น้องเฮานะขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่นะครับ งามๆเลยนะครับตัวนี้หกหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะ
ราคาเปิดราคาห้องต่อรองได้
ค่ะ
ตำนี้บ่มี
ค่ะเชื่องเชื่องค่ะ
เอาส่งฟรีให้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไก่ไก่จังโทรมาคุยเอาน้ำเพลินนะครับ อีกรอบแน่เบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์แปดสามเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดสามเจ็ดเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องเฮา
ค่ะ ค่ะ
มักแบบใดโทรมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับวันนี้พ่อไว้สำหรับสักคำพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ